สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาถ่าย YouTube ใน map Brookhaven นะคะ <coughs> แล้วก็จะมีเสียงแหบบ้างนะคะ ใน Roblox นะ วันนี้เราจะมีคนกวนด้วย เพราะว่าคนนี้อยากออกช่อง วันนี้เราจะมาถ่ายชีวิตประจำวันของตัวละครเราเองนะคะ เราจะตั้งชื่อว่าซากุ อย่างแรกต้องไปหาบ้านสร้างก่อน รอก่อน มาเร็ว เราขี้เกียจพิมพ์ก็เลยต้องใช้ไมค์นะคะ เห็นไหม จะออกช่องให้ได้เลยท้ายสองคน ฮ่าฮ่า อะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านข้างบนนะ แล้วเราถอยมาทำไมตรงนี้อะไรเอ่ย โอ้ยอย่าชนนะ ขับรถไวซะด้วยสิ ทีนี้ก็ลำบาก ว้าวเลย ไปเจอทางวิบากนี่ก็บันเทิงเลยสิครับ อันนี้ต้องเลือกบ้านด้วย มันทำอะไรอะ ช่างมันเถอะ เราชอบบ้านแบบนี้นะมันสวย เราชอบอ่างน้ำร้อนข้างใน อ่างชากุชิใช่ไหม ซากุซี่หรือชากุชิ อะไรอ่ะ สร้างบ้านอะไรแก ตลาด อ๋อ เข้ามา อุ๊ย อย่าชนนะ เครื่องซักผ้ายิ่งแพงอยู่ อ้าว อุ๊ย ตกใจ ไปอาบน้ำก่อน นี่นะ โอ้ กดผิด อันนี้ จิ้มอันนี้ มันจะได้ไม่เซ็กซี่มาก แต่สีมันเข้ากับผิวเลยอะ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเรามาต่อนะ ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไป แปรงฟัน อ้าว มาบัวอะไรตรงนี้คะพี่ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค แล้วก็ หวีผมที่หลัง ใส่เสื้อผ้า ตรงนี้ มาเลือกชุดนอนกัน เอาจำจีมะเขือเปอเป็ดกระท้อนหน้าวันเพลงเลย เอาชุดนี้ แล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟ อ๋อ ปิดไฟข้างล่างด้วย ปิดไฟ ปิดไฟ เอ้า อันนี้ไม่ดับ ปิดไฟ เพื่อน โอ้ย คนจะหลับจะนอน ไม่ต้องสน ปิดผ้าม่านใส่เลย มืด ปิดไฟก่อน คอยดูนะ มันจะใช้เตียงเข้ามา อะไรอะ รถเบนซ์ โอเค ขึ้นมาบนห้องนอนแล้ว เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเช้าเลยแล้วกัน เช้าแล้ว ได้เวลาอาบน้ำเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วทุกคน ใช้ชุดเดิมเลย เดี๋ยวเรียนวันนี้วันสุดท้าย ก็ไปเป็นวันเสาร์แล้ว แล้ววันนี้วันครูใส่ชุดพละนี่นา ปึ๊บ เสร็จ เลือกชุดก่อน ปึ๊บปึ๊บ นี่เสร็จแล้ว คุณครูที่โรงเรียนบอกว่า ของผู้หญิงจะให้ใส่เป็นกางเกงขาสั้น ของผู้ชายให้เป็นกางเกงขายาว เพื่อทำให้ผู้หญิงหายร้อน มั้งนะ ปิดไฟไว้ก่อน เพราะเราจะไม่อยู่บ้าน โอ๊ย อะไรอะ ของตกแต่ง ไปเรียนดีกว่า ทำไม แบงนะ จะไปเรียน แกนั่นแหละมีไร คืออยู่ดีๆ มันก็เดินมาหาเรา เราไม่เกี่ยว รอคำตอบจาก หน้าผีก่อนนะ น่ากลัวมากดูหน้ามันสิ ผีพายใช่ไหม ใช่ผีพาย เร็วจะรีบไปเรียน รีบตอบมา โอ้ย ไปดีกว่า วันนี้เราจะขี่สเก็ตบอร์ดไปนะฮะ ตอบช้าไม่คุยด้วยอุ้ยบ้าอะไรอ่ะ อ๋อ จะชมว่าโคตรสวยอยู่เลย พอลงมาข้างล่างจำได้แล้วว่าอะไร เนี่ย ใครปล้นบ้านเราไม่แคร์ เพราะว่ามันก็กลับมาใหม่ได้ มาทางนี้เลยนะโรงเรียนเรา แต่คนอื่นก็น่าจะรู้แล้วแหละ เอานี้ก่อน ไม่อยากใช้สีชมพูอะ สีฟ้ากัน เดี๋ยวมาเรียนคาบแรกก่อน คณิตเหรอ 2 ลบ 12ไม่ได้สิ คิดไม่ออกไปดีกว่า เดี๋ยวต้องขึ้นไปเรียนข้างบนก่อน โอ้โห เหลืองอ๋อยเลย ศิลปะแล้วกัน ว่าอะไรดี ทุกคนได้ยินเหมือนเราไหม ได้ยินมันเสียงคนเดินอะ ใครอะ นี่ไงเจอแล้ว ต้นตอเสียง ว่ารีบต่อ ว่าขี้กาง แง่ขี้กางออกมาเละ สวย ไฟอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ ได้เวลาเรียนพละแล้ว โอ้โห สนามกีฬาอยู่ข้างหลัง แล้วเราเดินมาตรงนี้เพื่ออะไร อ๋อ สนามบาสก็ได้ แต่เล่นไม่เก่งหรอก เล่น บาสไม่เก่ง เข้าใจไหม อุ้ยฮะ ก็ด้านหลัง คะแนน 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 นี่เล่นไม่เก่ง เล่นไม่เก่ง คะแนน <laughs> เล่นไม่เก่ง เล่นไม่เก่ง โอ้ยบอกว่าเล่นไม่เก่ง ไม่เล่นแล้ว ไม่เอาแล้ว เดี๋ยว อ๋อนี่ไงสนามบอล เล่นไม่เก่งหรอกบอลอะ อ้าว ไว้ตรงนี้ มานี่ ต้องเสกบอลเองฮึบ โอเค ก็ฟึบ นี่เล่นไม่เก่ง ฟึบ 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 แต่เคยเล่น ฟึบ ฟึบ ชะแวบ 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 เย้ กลับบ้านดีกว่า เรียนแค่นี้แหละ เพราะว่าวันนี้เรียนครึ่งวัน ไม่มีเพื่อนเล่นก็เล่นคนเดียวนี่แหละ ลืมว่าต้องเรียนหนังสือนิดนึง อุ๊ย ตกใจ ตะเกียบหัวขาว ไหนขอดูสิ เป็นหนังสือสีเขียว บาเบ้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 ลาปูปู มันคิดว่าฉันเป็นคนอังกฤษอย่างนั้นเหรอ อะไร อ๋อหวัดดี ไง ตอบสั้นๆ ขี้เกียจตอบ อุ้ยน้องหมิว ใช่น้องหมิวไหม หมิว หมิว ห้องเบเบ้เบ้ตะเล่นกูปะกะ ฉันว่าฉันรีบกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวแมวฉันเฉาตาย เราเป็นคนไม่เก่งอังกฤษเลย เหมียวเหมียวล่ะ อยากรู้จังบ้านเราจะเกิดอะไรขึ้นไหม อย่างเช่นมีของตกแต่งอุ๊ยตก ขี้เกียจขี่รถก็วาร์ปได้แต่ไม่วาร์ปดีกว่า เกิดอะไรขึ้น ค่ะอุ๊ย ไหนใคร ใคร อ๋อ เดี๋ยวเมื่อกี้คล้ายๆเพื่อนเราเลย เนี่ย ไฟดับได้ยังคุณนี้ อยากแกล้งมันนะแต่ทำอะไรไม่ได้ ดู สภาพ เดี๋ยวเราจะออกไป เล่นด้วยนะเดี๋ยวจะวางน้องเหมียวไว้ก่อน นะ วางไว้หลังโต๊ะคอม โอเคเรียบร้อยอุ๊ย เปิดไฟ แค่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ต้องอาบน้ำไหมอาบ เพราะว่าร้อน นี่ เสียงน้ำแบบแดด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  ตู้เซฟ เอาชุดก่อนอันนี้เราจะให้ดูเราแต่งตัวด้วยนะ วันนี้จะใส่ชุดนี้ไป สีเขียว อยากได้กางเกงสีขาวมีปะ เฮ้ยอันนี้ก็สวยนะอันนี้แหละ เอาตังค์ไปด้วยสิ แม่ง คือ เจ้าของบ้านไม่อยู่เนี่ยหรอ ใช่ รถไฟยังอยู่ไม่นะ ว่าอย่านะ อะไรอ่ะ อยากรู้จังยกล้อใน Brookhaven มันทำยังไงอะ อยู่ในเกียร์ปะ เนี่ย อุ้ยใช่ แมนอุ้ยขับยาก ก็เหมือนเดิมเถอะ วันนี้เราจะเที่ยว แต่ไม่จุใจเพราะ อุ๊ย อะไรอะ บ้านหลังที่ 23 โรงเรียนผีสิง ต้องวาร์ป ต้องวาร์ป ขี้เกียจเดิน เออ ล่าท้าผีก็ได้วิ ฮัลโหล มีใครอยู่บ่ ใส่ชุดนักเรียนเข้าไปดีกว่า เบเซ่ เอ๊ะ ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหม เจ้าของบ้านมันไม่อยู่แน่นอนว่าเงี้ย สภาพ ฮัลโหล อุ๊ย ฉันจำได้แล้วว่าทางเข้ามันอยู่แถวเนี้ย ใช่ไหม ใช่ไหม นี่เหรอ เมื่อกี้ฉันลงไปอะ ตรงนี้ น่ากลัว ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะ